สวัสดีทุกคนด้วยนะผมคลิปนี้เราอยู่ในเกม Stick War 3 อีกเช่นเคยและคลิปนี้เรากลับมากับ เด็กท้ายเกมเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะแต่รอบนี้เราจะเจอคู่แข่งที่โหดเหมือนกัน นั่นก็คือ VS ยักษ์เก่ากับ VS ยักษ์ใหม่ดูกันว่าใครจะชนะนะฮะ โอ้โหบอกเลยเป็นศึกที่น่าสนใจมากเพราะเราจะมาดู ยักษ์ค้อน VS ยักษ์หินนะฮะใครจะชนะนะฮะ ถือว่ายังเป็นผู้เล่นเก่าที่เขายังตั้งใจเอายักษ์นี้มาอยู่นะฮะ เพราะว่าเป็นยักษ์ที่ถูกลืมเลือนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือยากนะที่จะเล่นนะ เพราะยักษ์หินมันน่าสนใจกว่ามันจัดการตัวไกลได้อย่างนี้เลย แต่ว่ายักษ์ ค้อนก็ ไม่ได้แย่นะคือ damage มันเก่งคือยักษ์ค้อนอ่ะมันเก่งสำหรับระยะประชิด ส่วนยักษ์หินอ่ะมันเก่งกับพวกระยะไกล ดังนั้นมันก็ต้องใช้แบบคนละแบบเนาะ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาก็จะนิยมกันแค่ยักษ์หินแล้วนะฮะ นอกจากว่ายักษ์ค้อนจะโดน buff แบบมี skill อีกอ่ะเหมือนในภาค Legacy ที่เป็น skill กระทืบพื้นอ่ะ ถ้าเขาทำแบบนั้นนะโอ้ มันก็อีกเรื่องอยู่แต่ต้องมารอดูว่าเขาจะทำจริงไหมแต่คงไม่หรอกมั้ง เนาะ โอเคเรากลับเข้ามาในเกมก่อน ตอนนี้เราพยายามขุดให้ได้เงินมากที่สุด ตอนผมเห็นกล่องเพื่อผมรู้แน่นอนว่าต้องเป็นท้ายเกมดังนั้นเน้นนักขุดไว้เยอะๆก่อน เดี๋ยวตัดภาพไปดูฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้นักขุดเขายังไม่เยอะเท่าเรานะฮะ เขาเน้นเอาจอมเวทก่อน ตอนนี้คือ Castle Archer อัปเกรดเท่ากันและระยะเวลาก็เท่ากันด้วย โอ้โห แต่เรามีรั้วไงรั้วเราก็ได้เปรียบนิดนึง เอาไว้แก้ทางตัวที่จะมากวนจอมเวทเราโอ้โห skin ก็เหมือนกันด้วยนะ โอเคมา คือผู้ จะเป็นยังจะดูกันว่ายักษ์ หินกับยักษ์ค้อนใครจะชนะคือบอกไว้ก่อนว่ายักษ์หินนะห้ามอยู่ใกล้กันเลยค่ะเวลาเจอยักษ์ค้อนเพราะว่ายักษ์ค้อนนะ damage โดดสุดคือ60แบบ damage เต็มๆนะโดนคนอื่นนะแต่ถ้าเป็นยักษ์หินมันโดนแบบกระจายเป็นเปอร์เซ็นต์ มันไม่แน่นอนเท่าแบบ damage แน่ๆจัดๆตอนนี้ minion มันสู้กันเองแล้วแต่รู้สึก minion เราจะสู้ไม่ไหวฮะ โอเคตอนนี้เป็นไงบ้าง จอเวทเขา2คนแล้วจอเวทเรา4คนแต่เราเน้นยักษ์ก่อนนะฮะเพราะเราจะไปก่อกวนเพราะว่าถ้ากล่องเขาทำงานเมื่อไหร่เราจะ แย่เมื่อนั้นเลยซึ่งข้อเสียของกล่องนะฮะตอนนี้คือที่ผมเห็นนะคือมันได้เงินก็จริงแต่ว่าถ้าสร้างไม่ทันอันนั้นก็คือจบนะ โอเค ตอนนี้นักขุดเราประมาณ 11 คนนะฮะ ส่วนนักขุดเขาน่าจะเยอะกว่าเราแน่ๆ นี่ ตอนนี้เราได้ยักษ์หินมาแล้วนะฮะ จอเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เราส่งยักษ์หินของเราไปก่อนนะฮะ จังหวะนี้ ตอนนี้กล่องเขาเริ่มทำงานแล้ว มาดูฝั่งนี้ว่าเวลาเจอเราจะเป็นยังไง ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็คือต้องยื้อนะฮะ อย่ารีบบุกเดี๋ยวถ้าจะเอากล่อง พยายามยื้อสุดไว้นิดนึง ปากไม่โดนใคร สุดยอดฮะ โอเค เขาบุกเราก็บุกอ่ะ มี enchant mana burn เท่ากันเลยนะฮะ แต่เรามีรั้ว แต่ผมจะเอาจอมเวทไปบึ้มเขานะฮะ อย่า summon อย่า summon บึ้ม อ่ะ เดี๋ยว โอเคได้ที่สร้างรั้วพอดีเลย อ่ะ วางมา เรียบร้อย ตอนนี้ยักษ์เขาออกมาแล้วฮะ ตอนนี้เขายอมใช้ทองสร้างยักษ์ไปแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าจะให้เหลือ 2,000 เป๊ะๆก็คือต้องใช้ 3,500 สร้างยักษ์ทีหนึ่งก็เหลือ 2,000 เป๊ะๆพอดี โอเค ตอนนี้ทองของเขาก็ลดเหลือ 261 แล้ว พยายามยื้อนะฮะ อย่าพยายามยื้อ ยักษ์หินมันก็จะดีตรงนี้แหละ คือถ้าเล่น โอ้โหค้าง นี่เราเพิ่งสังเกตนี่หว่า ปึ๊บ โอเค ถ้าอยากเล่นสายกล่องนะฮะ แนะนำให้เอาอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นอัปเกรดขุดเร็ว หรือไม่ก็ spell Miner Hustler ให้เร่งขุดแบบแบบนั้นถ้าอยากแบบนั้นมันได้อยู่ แต่มันต้องยอมเสียสล็อตสักอัน เพราะว่ามันจะได้เน้นแบบขุดเร็วแบบนี้ไง ให้เน้นกล่องให้มันผลิตเร็วๆ แต่ถ้ารีบตายเร็วมันก็สร้างไม่ทันอีก โอเค ตอนนี้ทุกอย่างเขาอัปเกรดหมดแล้ว เราก็อัปเกรดหมดแล้วเช่นกัน กลับมาทางฝั่งเรา ตอนนี้ผมจะเอา miner ไปตายก่อน นี่ตรงนี้ผมทำพลาดนะ คือเอายักษ์มันมาอยู่ใกล้กัน จริงๆควรจะเอาอยู่ห่างๆกันเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้โดน damage ถ้า ยักษ์ค้อนจะจัดการเราคือก็ต้องไปฆ่าอยู่คนละตัว อย่าให้อยู่ยักษ์ค้อนก็อย่าอยู่ใกล้กันมาก หรือไม่ก็ต้องมีคนไปแทงหนึ่งตัว แล้วที่เหลือก็ช่วยกันเคลียร์เร็วๆ แต่ถ้าเจอรั้วแบบนี้ก็ยากที่จะ รับมือ ว่า พยายามก่อกวนเขาอยู่ตอนนี้ เงินเขาตอนนี้ผลิตแล้ว เริ่มผลิต5,000เฮ้ย500แล้ว คือ เราไม่มีกล่องดังนั้น เราก็ต้องรีบจัดการเขาให้เร็วที่สุด ตอนนี้เขาเริ่มบุกมาแล้วฮะ อันนี้คือเขารีบบุกแน่ๆแหละ โอเค ถ้าเราฆ่ายักษ์เขาไวเขาก็จะลนสร้างยักษ์รัวๆนะ ตอนแรกนึกว่ารั้วจะทนได้ สุดท้ายไม่ได้แน่ๆแหละ เพราะรั้วเป็นประเภทเฮฟวี่มั้ง ดูดิโดนเท่าไหร่โอ้60นี่ขนาดรั้ว450แล้วเนี่ย เท่ากับเลือดสเปียร์ตอนเลยนะ ยังเอาไม่อยู่ อ๋อ โอ้ โอ้โห มันไม่ทันนะ รั้วมันสร้างไม่ทัน เดี๋ยวขออนุญาตลอย นี่ ตอนนี้เริ่มชุลมุนกันแล้ว ยักษ์เขาแตกไปแล้วหนึ่ง โอเค ต้องไปช่วยรับศึกกันหน่อยแล้ว ตอนนี้ยักษ์เขาจะเอามากวนจอเว่เราแต่เราบึ้มทันพอดี โอ้โห แบบนี้ จะเป็นยังไง เรียบร้อยเขาตียักษ์เราได้นะฮะ ตอนนี้เงินเราเริ่มน้อยละ แต่เงินเขาเริ่ม เยอะขึ้นเยอะขึ้น มาก่อกวนสักนิด คือถ้าเริ่มเหลือตัวเดียวคือแนะนำให้ เอาจอมเวทกลับไปเลยนะครับ อย่าพยายามฝืน คือถ้าเจอคนไม่ใช้กล่อง ไม่ได้เอา Salvator Smithing มา แค่กวนเขานิดหน่อย ให้เขาได้เสีย ทองไปเรื่อยๆ ก็แค่นั้นก็ได้แล้ว มั้ง ไม่รู้อันนี้เป็นเทคนิคหรือเปล่า ยังไม่เคยเจอกับตัว โอเค โอเค อยู่คนละตัว อยู่คนละตัว อย่าอยู่ใกล้กัน โอ้โห ค้อนตั้งได้ โอ้โห เดี๋ยวปิดอันนั้นแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน ค้อนตั้งได้ เรียบร้อย บึ้ม จอมเวทมันเหลือเลือดอยู่กระติ้งเดียว เอาแล้วยักษ์ตัวเดียวมันไม่โหดนะฮะ ยักษ์ค้อนตัวเดียวมันไม่โหดหรอกนะเพื่อน อ่ะ เอ้ย อยากบึ้มอ่ะอยากบึ้มอย่าซัมมอน โอเค บุกเลยดีกว่า อย่ายื้ออย่ายื้อเราต้องรีบจบ เจอกล่องเราต้องรีบจบ โอ้โหบอกเลยว่ายักษ์ค้อนเวกยักษ์หินยักษ์หินชนะนะฮะ โอเคตอนนี้ทองเขาเริ่ม 8,000 แล้วนะฮะ จอมเวทเขาก็ไม่ยอมถอยสักที ไม่ถอยหรอกเพื่อนยักษ์เองนะ จะโดนเป็นเป้านิ่งนะ ตอนนี้เงินเขาก็เริ่มจะหมื่นแล้วนะฮะถ้าหมื่นคือจบ โอเค ตอนนี้มาถึงหน้าบ้านเขาแล้ว อ้าวยักษ์ตัวนี้ทำไมมันไม่บุกวะ สงสัยลืมปิด อายุคนละตำแหน่ง ยักษ์ค้อนจะเก่งกับระยะประชิด ถ้ายักษ์ค้อนนะแนะนำให้หาตัวยิงไกลสักตัว เพื่อที่แบบว่ามันจะได้แบบเป็นตัว support แบบนี้คือยักษ์ค้อนมันเก่งระยะประชิดดังนั้นต้องมีตัวระยะไกล ช่วย นิดนึง ตายเบิ้ล เอ้ย บึ้ม double kill ป้า นี่แหละปัญหาของกล่องมีเงินเยอะก็จริงแต่สร้างไม่ทัน มันก็น่าจะจบอย่างสวยงาม เอาจังหวะนี้เขาจะเอายักษ์เขามากวนเรานะฮะ ทำอะไรเพื่อนป้า ไม่ตายนะจอมเวทหรอก บึ้ม ถอยเรามีรั้ว เราช่วยได้ <laughs> เจอรั้วตั้งหน้าบ้านนี่คือยอมเลยอ่ะ อ้าวจอมเวทเข้ามาทำไม ตอนนี้น่าจะชนะแบบใสๆเลยนะฮะโอเค เขายังมียักษ์มาเยอะอีกโอ้โห ยักษ์พี่นี่คือจะเยอะไปไหนเนี่ย บึ้ม ตอนแรกว่าจะเอาจอมเวทไปบึ้มป้อมเขา โอ้ โอเคจบเลยดีกว่า